สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัฐพร จิตรขจรวานิช กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชนค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิชยาคำนนทรัพย์ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชนค่ะ
อาจารย์พิชยาคะ โรคมือเท้าปากจริงๆคืออะไรคะ
เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นไวรัสในกลุ่มที่เรียกว่า เอนเทอโรไวรัส ก็จะมีไวรัสหลายชนิดมาก เป็นพวกคอกซากิไวรัส เอนเทอโรไวรัส ตัวที่เด็ดที่สุดก็คือพวก เอนเทอโรไวรัส 71 หรือบางทีเราก็เรียกย่อๆว่า EV71 ซึ่งจะเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดมือเท้าปากที่รุนแรง มีภาวะแทรกซ้อนได้ โดยที่โรคนี้จะเกิดขึ้นในเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ปีเป็นส่วนใหญ่ค่ะถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยติดเชื้อมือเท้าปากแล้วเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงบ้างคะ ต้องสังเกตยังไงบ้างเอ่ย
เด็กก็จะมาด้วยเรื่องว่ามีอาการไข้นำมาก่อนค่ะ อาจจะเป็นไข้สูงหรือเป็นไข้ต่ำก็ได้ หลังจากนั้นประมาณ 1-2 วันจะเริ่มมีตุ่มแดงขึ้นที่บริเวณเพดานปากค่ะ จากนั้นก็จะเริ่มแตกเป็นแผล เด็กก็จะมีอาการเจ็บคอมาก ส่วนตรงบริเวณของมือกับเท้าก็จะเริ่มมีตุ่มแดงแล้วก็กลายเป็นตุ่มน้ำใสตามมาค่ะ โดยจะขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าก่อน บางรายอาจจะลามไปถึงตรงบริเวณของเข่าหรือว่าก้นได้ค่ะ
การติดต่อเนี่ยก็จะติดต่อผ่านทางการสัมผัสเป็นหลัก อาจจะเป็นจากการเล่นด้วยกัน ทานอาหารด้วยกัน หรือว่าอยู่รวมกันเยอะๆ เช่นอยู่ในเนอร์เซอรี่ที่เล่นสาธารณะ โรงเรียนอนุบาล เด็กๆอยู่รวมกันก็คือทานด้วยกัน มีการเอามือเข้าปาก ก็จะพาเชื้อเข้าปากได้ ก็จะเป็นเหตุให้ติดต่อกันได้ค่ะ
สำหรับตัวโรคมือเท้าปากอาการจะดีขึ้นในระยะเวลา 7-10 วัน แต่ว่าในช่วงระยะเวลานั้นอาจจะต้องระวังเรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากเรื่องของการมีไข้สูง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะไข้ชักได้ เด็กจะเจ็บคอมาก ทำให้กินไม่ค่อยได้ค่ะ ก็จะมีภาวะขาดน้ำตามมาได้ บางรายค่ะที่มีการติดเชื้อไวรัสมือเท้าปากที่มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงในกลุ่มของ เอนเทอโรไวรัส 71 หรือที่เราเรียกว่า EV71 ค่ะ ทำให้มีภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของสมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ หัวใจอักเสบ ปอดอักเสบร่วมด้วยได้ค่ะ สำหรับวิธีป้องกันโรคมือเท้าปากก็จะเริ่มจากวิธีที่ง่ายๆก่อนค่ะ โดยเริ่มต้นจากการล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ ไม่ใช้ของใช้ร่วมกันกับคนอื่น ทำความสะอาดพื้นผิวหรือว่าของที่เราใช้เป็นที่สาธารณะให้สะอาด การแยกถ้าเกิดว่ามีเด็กที่ป่วยออกมาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ถ้าเกิดช่วงไหนที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อ ก็หลีกเลี่ยงการนำน้องๆไปที่สถานที่แออัดค่ะ
ปัจจุบันนี้มีวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า เอนเทอโรไวรัส 71 ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมือเท้าปากที่มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ วัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีผลข้างเคียงน้อย สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไปจนถึงไม่เกิน 6 ปีค่ะโดยสรุปนะคะ มือเท้าปากเป็นโรคที่ป้องกันได้ หากเราใส่ใจในการดูแลสุขภาพอนามัย ดูแลลูกหลาน สอนให้เขารู้จักดูแลตัวเอง ก็จะสามารถป้องกันโรคได้ ถ้ามีอาการผิดปกติ มีไข้สูงนานหลายวัน อาเจียนเยอะ ซึมลง มีหอบ มีเหนื่อย มีชัก เป็นอาการที่ไม่น่าไว้ใจ สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้ เพื่อได้รับการตรวจวินิจฉัยรักษาอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เราสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ